คอนโดวิวแม่น้ำที่ The Loft River จรัญสนิทวงศ์ซอย 94/1 เป็นแบบ low rise สูง 8 ชั้น ของเราอยู่ที่ชั้น 7 นะครับ เป็นทรัพย์สินรอการขายขนาด 46.4 ตารางเมตร มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เข้ามาเยี่ยมชมภายในเป็นพื้นแกรนิโต จุดเด่นก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งสะพานพระราม 7 ภายในห้องมีหน้าต่างแบบพาโนรามา บานใหญ่มาก เห็นวิวแม่น้ำ ภายในห้องนอนแยกส่วน กระจกก็มีขนาดใหญ่มองเห็นแม่น้ำเฟอร์นิเจอร์บางส่วน ฟังก์ชันการใช้งานห้องครัวและห้องน้ำก็แยกส่วนกันมา ให้ใช้งานอย่างดี ทำเลใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางอ้อ จอดรถสามารถเดินไปได้เลย ใกล้โรงไฟฟ้าบางกรวย โรงพยาบาลยันฮี เทคโนพระราม 6 และตลาดชุมชนเขตบางพลัด เป็นย่านเก่าแก่เดินทางสะดวกไปได้ทั้งฝั่งธนและฝั่งพระนคร นิติบุคคลก็ดูแลได้มาตรฐาน ให้เช่าผลตอบแทนสูง ฟรีดอกเบี้ยนานถึง 12 เดือน ถึงบ้านนึกถึงเรา